เดี๋ยวเราจะดูน้ำกันนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ อันนี้เราไม่มีวาล์วนะครับ ผมก็เลยจะจุ่มลงไปเลย ตอนนี้ประมาณ 25 โวลต์นะครับ ที่มันออกไป พอมีโหลดมันจะลดลงมานะครับ พอมีโหลดมันจะ จัดการประกอบแล้วผมจะส่งให้นะครับ สำหรับคอนเวอร์เตอร์แล้วก็ปั๊มนะครับ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ แผงนี้เป็นแผงอะมอฟัสนะครับ วันนี้ผมจะลองทดสอบคอนเวอร์เตอร์นะครับ นี่แผงอะมอฟัสแผงเดียวนะครับ ผมจะทดสอบกับปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ปั๊มน้ำ M-Tech นะครับ M-Tech Solar Brushless Water Pump นะครับ 375 วัตต์ครึ่งแรงนะครับนี่ เป็นโมเดล DB 60 สูง 28 เมตร 24 โวลต์นะครับ current ก็ 13 แอมป์ เดี๋ยวเราจะมาลองเบิ่งนะครับ ว่าแผงอะมอฟัส แล้วต่อเข้ากับคอนเวอร์เตอร์นะครับ มันจะใช้งานได้ไหมนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะ ต่อก่อนแป๊บนึงนะครับ แต่ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เราต่อตัวคอนเวอร์เตอร์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวคอนเวอร์เตอร์ของผมตอนนี้ ผมให้มันปล่อยออกมา 36 โวลต์นะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าจะปล่อยเป็นกี่โวลต์นะครับ ถ้าสมมุติว่า เราใช้ประมาณถ้าสมมุติว่าเราใช้ 24 โวลต์นะครับ อุปกรณ์ 24 โวลต์ เราก็ ปรับขึ้นไปประมาณสัก 30 นะครับ ตอนนี้ผมปรับไป 36 โวลต์นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless มันสามารถรับแรงดันได้เยอะแล้วนะครับ อันนี้อุปกรณ์นะครับ อันนี้แผง นะครับ ไฟบวกลบนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็ต่อออกนะครับ ลบบวก อันนี้ผมต่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อตัวนี้กันเลย เนี่ย นะครับ สายมันมา สายมานี่นะครับ สายออกจากนี้ เนี่ยสายมาสายเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะจำสายแล้วนะครับ โอ้ย เดี๋ยวผมจะจำสายนะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วนะครับ เนี่ย ปั๊มทำงานนะครับ ปั๊มทำงานเดี๋ยวเราจะดูน้ำกันนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ อันนี้เราไม่มีวาล์วนะครับ ผมก็เลยจะจุ่มลงไปเลย เพมาทางหน้าเพมาทางหน้าเพมาทางหน้าเพ ระวังถึงน้ำถอยออกมาทางข้างถอยออกมาทางข้าง เรา มาให้เขาดูมาพี่เนี่ยมา เนี่ยครับ ปั๊มน้ำ brushless 375 วัตต์นะครับ จากแผงเดียวนะครับ แผงเดียวของแผงอะมอฟัสแผงเดียวเป็นแผงนี้นะครับนี่ ต่อเข้ากับคอนเวอร์เตอร์ แล้วก็ใช้กับปั๊มน้ำ375 วัตต์ ต่อตรงได้เลยนะครับ ไม่มีแบตนะครับ ต่อตรงระบบ 24 โวลต์ เนี่ยมันเป็นรูปแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่มีวาล์วนะครับ ผมจะทดสอบให้ FC ได้ดูเฉยๆว่า มันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ปั๊ม 375 วัตต์ของ MTech นะครับ หรือว่าเราจะใช้ปั๊มจุ่มก็ได้นะครับ ปั๊มจุ่มของตัวเป็น brushless ที่เป็นสีเขียวนะครับสำหรับใครที่สั่งมาเดี๋ยวผม จัดการประกอบแล้วผมจะส่งให้นะครับ สำหรับคอนเวอร์เตอร์แล้วก็ปั๊มนะครับ นี่นะครับ ใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้จริงนี่ ใครที่บอกว่าใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครที่ มั่นใจก็คือใช้ได้นะครับ น้ำจะลดลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้คือประสิทธิภาพของ แผงอะมอฟัสนะครับ แล้วก็คอนเวอร์เตอร์ นะครับสำหรับใครที่สั่งไว้ผมก็จะทยอยประกอบให้เรื่อยๆนะครับ นี่ ให้ดูเฉยๆนะครับ มาจับไว้ด้วยลูกจับตรงนี้ ให้ไฟสายไฟจูกันเด้อนะให้มัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเวลามันใช้งานนะครับ เวลามันใช้งาน ตอนนี้ประมาณ 25 โวลต์นะครับ ที่มันออกไป พอมีโหลดมันจะลดลงมานะครับ พอมีโหลดมันจะลดลงมา ครับ ก็เลยอยากบอกว่ามันสามารถใช้งานได้นะครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะ เห็นไหม ตัวต้องบึ้งอันนี้นะเวลาเห็นระบบไฟนะ นี่นะครับ เสร็จแล้ว ดับนะครับ อันนี้คือดับแล้ว โอเคนะครับ นี่ตัวปั๊มนะครับ อันนี้คือปั๊ม ใช้กับแผงอะมอฟัสนะครับ ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ